งานก่อสร้างตรงเรื่องของส่วนไหนฮะ
เป็นช่างไฟฟ้า
เป็นช่างไฟครับผม
ช่างไฟทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ครับ
เรารู้จักกันมาจากทีมเดียวกันบริษัทเดียวกัน
มาจากทีมเดียวกันครับแต่ก็อยู่คนละชุด
มาจากทีมเดียวกัน
คนละ
อยู่คนละชุดแปลว่าอยู่คนละชั้นไหม
ครับผม
คนละชั้น
แต่รู้จักกันไหม
รู้จักครับ
รู้จักกัน
รู้จักกันณวันที่เกิดเหตุตอนนั้นแต่ละคนอยู่ชั้นไหนกันบ้างฮะ
ผมอยู่ชั้น7ครับพี่หนุ่มจะอยู่ชั้น8
ผมอยู่ชั้น8ครับ
ใช่ผมอยู่ชั้น7เหมือนกันครับ
อ๋ออยู่ด้วยกันเลย
อันนี้อยู่ด้วยกันเลยครับชุดเดียวกัน
ใช่อยู่ด้วยกัน
ครับผม วันที่เกิดเหตุเล่าสักนิดนึงไหมตอนนั้นเราทำอะไรกันอยู่แล้วบนตึกตรงนั้นมันมี ลักษณะอาการเป็นไงบ้างฮะ
ได้ครับก็คือตอนนั้นน่ะพวกผมก็ ขึ้นมาแล้วกำลังจะทำงานกำลังดูแบบกันก็คือกำลังจะเริ่มเตรียมงานแล้วแต่อยู่ๆผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นเหล็กกระคล้ายๆเหล็กที่มันมากระทบปูนแรงๆอะครับพี่แบบตุ่มตุ่มอะไรเหมือนอะไรครับ
ครับ มันมีแต่เสียงไหมหรือสั่นด้วย
ก็ มีสะเก็ดพวกปูนหล่นลงมาด้วย
พวกเศษฝุ่นหล่นลงมาด้วยครับ
หล่นจาก
ใช่ใช่ใช่แล้ว
เพดานลงมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
ก็เริ่มหวั่นๆกันแล้วตอนนั้น
ใช่ครับก็คือผมไม่รู้เรื่องกับเพื่อนหรอกว่าตึกมันสั่นหรืออะไรแต่ได้ยินหัวหน้าเขาบอกว่าเออให้วิ่งก็เลยวิ่งกันลงทางบันไดครับแต่ที่แรกพวกผมอะว่าจะรอลงลิฟต์และลิฟต์ข้างครับเป็นลิฟต์ที่
ลิฟต์ก่อสร้างลิฟต์ที่เป็นเครนเหล็กอยู่เกาะตึก
รีบก่อสร้างครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ก็ว่าจะรอตรงนั้นแหละแต่สองเขาบอกว่าเอ้ยน่าจะไม่ทันแล้วก็เลยวิ่งทางลงบันไดดีกว่าครับ
แปลว่าตอนนั้นเราอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวเหรอรู้ไหม
ผมคนเดียวที่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวด้วยคิดว่าตึกมันสั่นเฉยๆ
อ๋อเราแค่คิดว่ามันโยกเฉยๆแต่
ครับผม
ใช่ใช่
รู้ใช่ไหมว่ามันโยก
รู้ครับ
รับรู้ได้ถึงครับ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วยังไงต่อ
ก็คือวิ่งลงไปแล้วใช่ไหมครับก็คือพวกผมตัดสินใจก็คือวิ่งไป ชั้น3ก็คือวิ่งไปฝั่งลานจอดรถครับ
อ๋อแปลว่ามันตึกมันมีทางเชื่อม
ใช่
เชื่อมครับมี
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ทางเชื่อม
เดี๋ยวเราจะพยายามให้เห็นภาพกันนิดนึงนะฮะแต่งั้น คุณแบงค์ อันนี้คือให้เล่าเลยดีกว่าผมยืนด้วยเลย
ได้ครับ อ่า
ครับผมลักษณะของตึกคืออยากเขียนอะไรเพิ่มเขียนได้นะฮะมีอุปกรณ์ให้อยู่
ครับผมประมาณนี้เลยครับ
ครับผม
ก็คือพวกผมจะวิ่งอันนี้คือบันไดนะครับก็คือวิ่ง
ปากกา
อันนี้คือบันได
วิ่งออกมา
ซึ่งจะเป็นบันไดหนีไฟเหรอฮะครับผม
ใช่ครับผม ก็คือพวกผมวิ่งมาทางนี้แล้วก็
อันนี้คือตึกหนึ่งอันนี้คืออีกตึกหนึ่ง
ใช่ครับผม
ครับผมโอเค
เออพวกผมวิ่งออกมาแล้วก็วิ่งมาทีหนึ่งก็จะมีอ่าเป็นผนังกั้นอยู่ตรงนี้ครับก็คือต้องวิ่ง
ครับ ครับอันนี้คือผนังครับ
ใช่ครับก็คือต้องวิ่งไปนี่แล้วก็มานี่อีกซิกแซกครับแล้วก็เข้ามาทาง
ครับ
ลานจอดรถก็คือตรงนี้ครับ
อันนี้คือทางเชื่อม
ใช่ครับทางเชื่อม
ซึ่งจะอยู่ที่ชั้น3 อันนี้คือตึกขออนุญาตตึกที่ถล่มไป
ใช่ครับ ตึกถล่มครับผม
อันนี้คืออาคารจอดรถ
ใช่ครับ
ไอ้ปล่องนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือเป็นพวก store ครับสโตร์สโตร์ครับเอาไว้เบิกของ
คืออะไรนะ สโตร์ เอาไว้เบิกของโอเคอยู่อีกตึกหนึ่งครับ
อ่าครับผม ครับผมก็คือ
เราวิ่งจากชั้น7กับชั้น8ลงมาถึงตรงนี้
ครับ
แล้ว
ก็วิ่งมานี่เลยครับก็คือวิ่งมาตรงเขาเรียกว่าอะไรทางลงรถอะครับ
ทางลงรถอันนี้คือออกจากตึก
ใช่ ใช่ครับก็มันจะวนวนวนไปถึงชั้นหนึ่งใช่ครับก็คือพวกผมก็วนลงไปชั้นหนึ่งปุ๊บใช่ไหมครับตอนคือมันมองไม่เห็นนะตั้งแต่ชั้นสามเลยครับ
มันก็จะวนไปที่รถวน ครับ
ก็ประคองประคองมองไม่เห็นแล้วประคอง
ทำไมถึงมองไม่เห็นฮะ
มันฝุ่นครับฝุ่นมันตลบบุ้ม
ฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ
ลง
ใช่
เหรอ
เลยคือใช่
ใช่มองอะไรไม่เห็นเลย
อ๋อแปลว่าตอนที่วิ่งมาตรงถึงตรงนี้ไอ้นี่ลงมาแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
ลงแล้วครับ
นี่เก้า
อ๋อถล่มไปแล้วเหรอ
เราข้ามตึกก็ถล่มแล้ว
ใช่ ใช่
แปลว่าเราวิ่งมาจนถึงชั้น3ตอนนั้นลงแล้ว
ลงแล้วครับก็คือข้ามมาฝั่งลานจอดรถแล้ว
เรารู้ไหมว่ามันถล่มแล้วหรือเรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่ามันฝุ่นมา
รู้แต่ว่าฝุ่นมาบึ้มลงมาเลยครับ
แต่ยังไม่รู้มันหายไปแล้วถูกไหม
ใช่ยังไม่รู้ว่ามันหายไป
ใช่ใช่ครับ
เสียงโครมครามไหมฮะ
โคมคามเลยครับบูมลงเลยครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ โอเคฮะแปลว่าเราวิ่งเหมือนหลับตาเลยตอนนั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ก็นั่นนะครับก็วิ่งประคองลงไปชั้นหนึ่งนะครับก็
ครับ
จะตอนนั้นก็คือมีครบที่ว่าวิ่งมาด้วยกันก็คือจะมีเฉพาะชุดผมแล้วก็ชุดพี่หนุ่มครับผมเป็นผู้หญิง
ครับ กี่คน
อ่า
ชุดคุณแบงค์กี่คน
ชุดผมจะมีประมาณ
วันนั้นน่ะ7 คน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดคนครับมีเจ็ดคนครับ
7 คน 7คนนี้มี2อยู่ด้วยไหมฮะ
มีครับ
มี
2คือทีมเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีมเดียวกัน
7คนอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนวิ่งมา7คนเลยก็วิ่งตามกันมาแหละ
ก็ ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีชุดพี่หนุ่มมาด้วยครับเป็นผู้หญิง
ครับ พี่นุ่มกี่คนฮะทีมพี่นุ่ม
ชุดผม8คนครับติดอยู่ข้างใน2
8 คน
ใช่ครับ พี่เขาก็จะมีวิ่งประมาณสามคนของพี่ชุดพี่เขานะครับ
ครับ
จะมีผู้หญิงสองแล้วก็พี่ตะพี่ตะที่เขาวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็หายไปครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มีทีมที่วิ่งกลับเข้ามาช่วยเราก็
ใช่ครับ
หาไม่เจอละ
ใช่ครับก็แล้วก็จะมีพี่เนยครับพี่เนยนี่ก็คือวิ่งเดินตามตูดกันมานี่แหละครับก็จับจับกันอยู่ก็มาถึงชั้นหนึ่งปุ๊บก็พี่เขาก็บอกว่ารอด้วยรอด้วยใช่ไหมครับก็คือผมหันมาอีกทีหนึ่งก็พี่เขาก็หายไปแล้วครับไม่ยินเสียงตะโกนเรียกก็ไม่ได้ยิน
ครับแปลว่าตอนที่หายที่ตึกนี้อะฮะ
ตึกนี้ครับพี่เนยพี่เนย
แต่ตึกนี้ไม่ถล่มไหม
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะ หายไปช่วงระหว่าง
ฝุ่น
ตรง สะพานข้ามอะครับระหว่างช่วงสะพานข้าม
อ๋อ เพราะมันฉุกละหุกพอสมควร
ใช่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นครับ
ครับผมสะพานนี้ยังอยู่ไหมฮะหรือมันไปดึงตึกมันดึงไปด้วย
ลง
ดึงลงไปด้วย
พังลงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่หลุดยังไม่หลุดออกจากลานจอดไอ้ฝั่งลานจอดรถตอนนี้มันจะเป็นแบบหักลงมาอย่างนี้พี่
ครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยณตอนนี้ไอ้ตึกจอดรถตอนนี้สภาพมันอยู่เป็นยังไงฮะ
ก็
ก็อยู่อย่างนั้นครับยังอยู่เหมือนเดิมครับผม
ยังเดินขึ้นไปได้ยังเป
ได้
ยังเดินขึ้นไปได้ครับ
็นปกติเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะโอเคมีอะไรอยากเล่าเพิ่มเติมตรงไหนไหมฮะ store ตอนนี้ยังอยู่ไหม store คือเบิกของอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ
ยังอยู่ที่เดิมหมดเลยใช่
ยังอยู่ที่เดิมทุกอย่างเลยครับผม
ใช่ครับ
เราเชิญฮะณตอนที่ เราเข้าไปทำงานเนี่ย เอาจริง เราแบบไม่คิดไปเองนะเราเห็นความผิดปกติอะไรของตึกนี้ไหมตั้งแต่ตอนเข้าไปจากที่เรามีประสบการณ์ในการทำงานมาพอสมควร
ก็ที่เข้าไปวันแรกก็ สังเกตว่ามันเสามันเจาะง่ายครับพี่มันเราเจาะสว่านมันเข้าง่ายมากเลย
อือหือ
เพราะปกติมันจะยาก
ถ้าเป็นตึกที่เคยทำมาปกติมันจะเวลาเราเจาะมันจะกระแทกมือเรา
อ๋อมันจะสู้กับ
ใช่ใช่แต่อันนี้มันเข้าไปเลยเรายังไม่ได้ออกแรงเลย
อ่ะ อืม
วันนั้นผมให้แบงค์เจาะผมยังคุยกับแบงค์เลยมันเข้าง่าย
อืม
ก็คือมันวืดเข้าไปเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็คิดแค่ว่าโอ๊ยเจออย่างเงี้ยก็ทำงานสบายดีนะไม่ได้เหนื่อยมากเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็ก็ง่ายดีก็คือง่ายดี
ใช่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถล่ม
ครับผมครับในณวันนั้นนอกเหนือจากพวกเราแล้วฮะที่เราอยู่นะตอนนี้เราคุยกันมีกันอยู่แค่2ชั้นเอง ชั้นอื่นๆมีคนงานอยู่มากน้อยแค่ไหนที่เราทราบ
พวกผมเพิ่งทำงานมา2 วันก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกครับว่าจะมีคนเท่าไหร่แต่ตอนที่วิ่งลงมาด้วยกันนี่คือเยอะเลยครับมีทั้งพี่พม่าทั้งคนไทยบ้างอะไรครับ
ครับ ครับผมและอย่างตัวเครนข้างบนล่ะครับเรา มีการ brief มากว่า เขาอธิบายวิธีการทำงานหรืออธิบายไหมว่าตอนนี้แต่ละชั้นทำอะไรอยู่เราต้องทำกี่ชั้นและทำไปแล้วถึงกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรเท่าที่เราทราบข้อมูลฮะ
เขาไม่ได้แจ้งนะครับเราเข้าไปวันแรกเขาแค่บอกว่าให้เรามาทำชั้นไหนก่อนเขาไม่ได้บอกว่าเราต้องทำกี่ชั้น
เขาก็ให้แบบต้องทำชั้นนั้นชั้นนี้
อืมอืม
เขาบอกแค่ว่าให้เราไปทำชั้นนี้ก่อนนะให้เสร็จก่อนเนี่ยแล้วเขาค่อยให้ชั้นอื่น
ครับผมซึ่งคนที่มา brief เราเนี่ยคือคนคุมงานรวมของตึกหรือคนคุมงานเฉพาะของส่วนที่เรารับผิดชอบครับ
รับเฉพาะพวกช่างไฟครับผม
อ๋อเหรอแล้วช่างไฟทั้งหมดเป็นของเราไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับมีหลายบริษัทเข้ามาครับผม
ซึ่งเป็นช่างไฟเหมือนกัน
ครับผมมารับคนละส่วนกัน
อ๋อเหรอแปลว่าย่อยเลย
ครับผม
ย่อยๆครับ
ครับผมอ่ะก็ย้อนกลับมาสักนิดนึงนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับทางคุณนุ่มบอกว่ามีเพื่อนหายอยู่ในนั้น
ครับ
3 คน
สองคนครับ
2 คนหายไปครับผม หายไปตอนไหนพอจะทราบไหมฮะคิดว่าอยู่ช่วงไหนพอจะทราบ
ผมคิดว่าน่าจะติดอยู่ช่วงไอ้ลงบันไดทางหนีไฟมาชั้นสามเพราะว่าไอ้กรณีของผมคือไปทำงานวันแรกด้วย แล้วแฟนผมเขาก็อยู่ข้างในนั้นไงพี่แบบวิ่งวิ่งลงมาแล้วเขาออกมาไม่พ้นแล้วก็จะเป็นน้องน้องที่หายไปเนี่ยเขาวิ่งกลับเข้าไปครับผม
มีบางส่วนที่วิ่งกลับเข้าไปจะเข้าไปช่วย
ใช่ครับผมเขาพาแฟนเขาออกมาแล้วนะแต่เขากลับเข้าไปช่วย
ครับ เขาจะเข้าไปช่วยคนอื่นในทีมแหละ
ครับผม
แต่ตึกมันลงมาเลย
ตึกผมหันหน้ากลับมาก็ตึกถล่มลงมาแล้วพี่
ขออนุญาต
มันเร็วมาก
เท่าที่สะดวกนะ คนที่ออกมาไม่ได้คือแฟนเรา
ครับผม
เขาวิ่งตามกันมาถูกไหมฮะ
เขาวิ่งตามกันมาครับ
ที่ออกมาไม่ได้เพราะว่าไม่ทัน
น่าจะไม่ทันเพราะว่าไอ้ตอนวิ่งลงมาน่ะคนมันเยอะมากเลยพี่วิ่งลงบันไดลงมานั่นน่ะ
ครับ
ขนาดผมวิ่งออกมาเองผมยังเอาตัวไม่รอดเลยถ้าพี่อีกคนนึงไม่เรียกผมนะผมก็คงติดอยู่ข้างในอะพี่
ครับผม อันนี้ช่วยอธิบายภาพสักนิดนึงไหมฮะภาพอันนี้นะตึกที่เราเห็นอันนี้คือ
อันนี้น้องแบงค์ครับผม
อ๋ออ่ะครับผมอ๋อนี่คือตัวแบงค์เลยเหรอฮะ
เป็นผมเองครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ที่เป็นจุดสีแดงนั่นเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คืออาคารจอดรถ
ใช่ครับอันนี้คือฝั่ง
ครับผม ด้านหลัง
ด้านหลังครับด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังทางรถไฟ
ลานจอดรถ
ใช่ครับ
ซึ่งมันออกมาแล้วออกมาได้แล้วอันนี้คือตอนที่เราหนีออกมา
ออกมาแล้ว
ใช่
อันนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือกำลังกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าผมเห็นพี่พม่านะครับตรงนั้นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นครับ อันนั้นคือพี่พม่าครับผมเห็นพี่เขา
อืม
อยู่ตรงนั้นเขาเลิกแรกเลิกลากผมก็เลยไปบอกว่าพี่ออกมาทางนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตรงขาเขาก็มีแผลเต็มเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีสุนัขอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับก็เอาออกมาหมดเลยครับ
ครับผมก็คือน้องก็คือคุณแบงค์เป็นคนไปเอาน้องหมาออกมา
ใช่ครับกับสองครับ
ครับผมคืออันเนี้ยเพิ่งลงมาสดๆเลยไหมฮะหลังจากตึกลงมานานแค่ไหนแล้วฮะ
นานประมาณ2-3 นาทีได้ครับ
ว่าเราใช้เวลาเดินวนอยู่
โอ้ 2-3 นาทีเอง
ใช่
ครับผม เขามีมาตรการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอะไรยังไงผมไม่ทราบจริงๆนะว่ามันต้องมีอะไรบ้างแต่ในความเป็นจริงมันต้องมีมาตรการอะไรไหมอย่างเช่น
หมวก
เราต้องใส่มันมีมาตรการเรื่องการรักษาความปลอดภัยแบบครบถ้วนไหมฮะ
อ่า มีครับ
มีครับ
ครับผม
ก็มีไอ้พวก
ถ้า
safety พวกหมวกอะไรให้ครับให้ใส่
อืมครับ